เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและคุณณัฐเดชนะคะในสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่การเมืองคึกคักมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้คุณณัฐเดชคุณผู้ฟัง
ครับ
ก็เรียกว่าจะต้องไปจับตาดูกันที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะมี4คดีสำคัญที่จะมีความคืบหน้าจากทางศาลรัฐธรรมนูญรวมไปถึงทางด้านของฝ่ายนิติบัญญัติก็จะมีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญด้วยเป็นการเปิดประชุมทั้งฝั่งสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ฝั่งวุฒิสภาจะมีการพิจารณาร่างกฎหมายสำคัญแล้วก็โดยเฉพาะร่างกฎหมายงบประมาณปี
ครับ
2568 ด้วยค่ะ
รวมไปถึงร่างพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งที่จะต้องติดตามวันพรุ่งนี้ก็คือการประชุมวุฒิสภาที่จะพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมนะครับ ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม หรือว่าร่างพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่พศนะครับ ก็เรียกว่ามีหลายประเด็นร้อนให้ได้ติดตามกันในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะก็ยังคงสามารถติดตามการประชุมทั้งประชุมวุฒิสภาแล้วก็ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้นะคะผ่านช่องทางของสื่อรัฐสภาแล้วก็ดูได้ทางFacebook Live ด้วยก็มีมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันนะคะก่อนที่จะไปติดตามฝ่ายนิติบัญญัติข่าวสารต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการเตรียมความพร้อมพิจารณาร่างงบปี 2568 มาดูเรื่องของนายกรัฐมนตรีกับการชี้แจงต่อปปช.กรณีถือครองโทเค็นดิจิทัลกันก่อนนะคะโดยสำนักงานปปช.ค่ะมีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งในส่วนของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้แจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินกรณียื่นเอกสารเพิ่มเติมทรัพย์สินที่เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทโทเค็นดิจิทัลชื่อสิริฮับ A จำนวน310หน่วยมูลค่า 2,907 บาทและเงินฝากจำนวน 197,048 บาทมูลค่ารวม 199,956 บาทเก็บรักษาไว้อยู่ที่ศูนย์ซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัลชื่อบริษัท ERX จำกัดทำให้บัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่เคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ยังไม่มีรายการทั้งสองแสดงไว้จึงประสงค์ที่จะไปยื่นเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความถูกต้องครบถ้วนโดยในการยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายเศรษฐาได้ยื่นไว้เมื่อวันที่ 28 ธันวาคมปีที่แล้วนะคะโดยยื่นต่อสำนักงานปปช.มีทรัพย์สินทั้งสิ้น 1,020,460,000 68,727 บาท และครั้งนี้ค่ะมีทรัพย์สินเพิ่มเป็นเงินดิจิทัลโทเค็น310 หน่วยมูลค่า 2,907 บาท แล้วก็ยังมีเงินอีกจำนวนหนึ่งเกือบ 200,000 บาท ก็เป็นการยื่นเพิ่มเติมของนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขณะที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยื่นเอกสารสัญญาการจัดการหุ้นส่วนหรือหุ้นของรัฐมนตรีซึ่งเป็นการโอนหุ้นที่เกิน 5% ซึ่งมอบหมายให้บริษัทดูแลบริหารจัดการแทนประกอบไปด้วยหุ้นของบริษัท VP Aerotech จำกัดจำนวน 588,500 หุ้นบริษัท P&S Land and Development จำกัดจำนวน 46,500 หุ้นบริษัทระพีโสภาคจำกัดจำนวน 22,000 หุ้นและบริษัทโสภาคอลเลกชันจำกัดจำนวน 1,000 หุ้นครับ
ด้านนางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะยื่นเพิ่มเติมหุ้นบริษัท DOD Biotech จำกัดมหาชนจำนวน 50 ล้านหุ้นและบริษัท BKD Holding จำกัดจำนวน 447,150 หุ้นค่ะ
ส่วนนายปราณปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็เป็นการยื่นเพิ่มหุ้นนะครับบริษัทอุดมธุรกิจจำกัดจำนวน700หุ้นครับ
ค่ะซึ่งนี่ก็เป็นการยื่นในสมัยที่ดำรงตำแหน่งนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนายปานปรีที่ตอนนั้นก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ครับ ครับและนี่ก็เป็นเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินเพิ่มเติมนะครับต่อมามาดูกันที่ประเด็นของวันพรุ่งนี้กันบ้างอย่างที่คุณทัดดาวเกริ่นไว้ตอนช่วงต้นรายการว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญ 18 มิถุนายนก็เรียกได้ว่ามีหลายคดีด้วยกันที่ทางศาลจะพิจารณานะครับ
ค่ะก็เป็น4คดีนะคะได้แก่คดีที่ศาลรัฐธรรมนูญจะลงมติชี้ขาดการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาชุด2ปี 2567 ว่าขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีของนายกเศรษฐาแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรี และอีกกรณีก็คือกรณีของกกต.ที่ร้องขอให้ศาลพิจารณาพฤติการของพรรคก้าวไกลกระทำการล้มล้างการปกครองจนเป็นเหตุยุบพรรคหรือไม่หลังจากที่ทางศาลเองให้กกต.ส่ง พยานหลักฐานบัญชีพยานหลักฐานเพิ่มเติมไปแล้วนะคะแล้วก็อีกคดีค่ะคราวนี้อยู่ที่ทางด้านของศาลอาญาก็คือกรณีของนายทักษิณชินวัตรจะไปพบพนักงานอัยการเพื่อนำตัวส่งฟ้องต่อศาลตามความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือไม่ซึ่งนี่ก็เป็น คดีสำคัญที่พรุ่งนี้จะต้องมาติดตามอัปเดตกันนะคะว่าคดีเหล่านี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ส่วนทางฝากฝั่งของฝ่ายนิติบัญญัติครับวันพรุ่งนี้สภาผู้แทนราษฎรก็จะพิจารณาร่างกฎหมายประชามติ ส่วนวันที่ 19 ถึง 21 ก็ยาวไปทั้งสัปดาห์เลยนะครับ จะพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 68 ครับ เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดช่วงหน้าในจับกระแสนิติบัญญัติครับ
ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัตินะคะมาดูความพร้อมสำหรับวิปฝ่ายค้านกันก่อนสำหรับการพิจารณา ร่างงบประมาณปี 2568 ซึ่งวันนี้ประธานวิปฝ่ายค้านก็เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยพร้อมแล้วนะคะแล้วก็มุ่งไปที่งบประมาณในส่วนของการนำไปดำเนินนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลด้วยค่ะ
ครับโดยนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านกล่าวถึงการประชุมวิปฝ่ายค้านในวันนี้นะครับบอกว่าเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับร่างกฎหมายที่จะพิจารณาก็คือร่างพรบประชามติแล้วก็ร่างพรบงบประมาณปี 68 ซึ่งการพิจารณาร่างกฎหมายประชามติมองว่าจะใช้เวลาไม่มากนักซึ่งทางพรรคก้าวไกลยินดีที่จะรับหลักการในทุกร่างอาจจะไม่ได้มีความเห็นต่างในหลักการทั้งในฝั่งของรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านเชื่อว่าจะมีความราบรื่นแล้วก็ใช้เวลาไม่มากนัก แล้วก็อาจจะเสร็จไม่เกินเวลา 17 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ครับซึ่งเรื่องประชามติมีประเด็นย่อยเนี่ย 4-5 ประเด็นที่อาจจะแตกต่างกันในบางร่างยกตัวอย่างเช่นร่างของครม.เป็นการจัดร่างของเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกลไปผสมกันโดยบางประเด็นเห็นตามร่างของพรรคก้าวไกลด้วยซ้ำซึ่งอาจมีแค่บางประเด็นที่ต่างกันบ้างเล็กน้อยก็น่าจะพูดคุยกันได้ในชั้นกรรมาธิการนะครับส่วนร่างพรบงบปี 68 พรรคก้าวไกลเนี่ยได้วางตัวผู้อภิปรายไว้ครบแล้วกำลังพิจารณาเรื่องของลำดับใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วด้วยซึ่งการพูดคุยในฝ่ายค้านน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในการจัดวางการอภิปรายให้สอดคล้องกันครับ
นอกจากนี้ประธานวิปฝ่ายค้านนะคะยังบอกว่างบประมาณของปี 2567 แล้วก็ปี 2568 นั้นมีความแตกต่างกันโดยงบของปี 2567 นั้นเป็นงบประมาณที่ไม่มีเวลาในการปรับเปลี่ยนในร่างเดิมของสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามากนักแต่ว่าในร่างกฎหมายงบประมาณปี 2568 เนี่ยถือว่าเป็นงบประมาณฉบับแรกของรัฐบาลชุดนี้ที่มีอำนาจเต็มในการจัดสรรงบประมาณนะคะแล้วก็เป็นความรับผิดชอบเต็มของรัฐบาลชุดนี้ด้วย และนายปกรณ์วุฒิเองก็บอกนะคะว่าก็จะพยายามวิเคราะห์ให้ครบทุกด้านแต่อาจจะไม่ได้ครบทุกกระทรวงนะแต่ก็จะพยายามทำให้รอบด้านและคงจะได้เห็นว่าสิ่งที่ถูกเบียดไปนั้นมีอะไรบ้างงบประมาณส่วนไหนที่ขาดไปแล้วก็ยังคงเห็นการตั้งงบประมาณที่ซ้ำซ้อนและไม่เป็นประโยชน์ส่วนจะต้องมีแผนรับมืออย่างไรหากมีองครักษ์จากฝ่ายรัฐบาลนายปกรณ์วุฒิก็บอกนะคะว่าก็คงติดตามตามปกติซึ่งก็คิดว่าคงไม่มีอะไรซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยการอภิปรายในครั้งนี้ก็จะมุ่งไปที่เงินที่จะนำไปดำเนินนโยบายโครงการ Digital Wallet ของรัฐบาลที่นายปกรณ์วุฒิก็บอกว่าไปเบียดบังในส่วนของงบประมาณของส่วนอื่นๆเรามีเสียงบางช่วงบางตอนไปฟังกันค่ะ
ครับ
จุดใหญ่สุดก็คงจะเป็นดิจิ t a ลวอลเล็ตนะที่ครองสัดส่วนในงบประมาณค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็อาจจะได้เห็นโพสต์ของพรรคก้าวไกลไปแล้วนะครับ ถึงธีมในการอภิปรายพรบงบของเราครั้งนี้นะครับ ที่เราบอกว่าเจ๊งไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะก็คือทำทุกวิถีทางนะครับ เพื่อให้โครงการดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ยเกิดนะครับสองส่วนใหญ่ๆนะครับ คือหนึ่งคือเบ่งงบนะครับเบ่งงบให้เต็มที่ก็ต้องสังเกตว่าวงเงินงบประมาณปีนี้เนี่ยสูงกว่าปกตินะครับที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าต้องพยายามเบ่ง ให้ใกล้กับกรอบทางการคลังโดยรวมของประเทศเท่าที่ทำได้ให้มากที่สุด เพื่อให้โครงการดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ยเกิดให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามนะครับ คือนอกจากเบ่งแล้วเนี่ยพอเบ่งให้ตัวเองโตเนี่ยมันไปเบียดงบอื่นๆด้วยนะครับงบประมาณที่สำคัญกับการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน ก็โดนเบียดบังไปด้วยงบประมาณของโครงการดิจิ t a ลวอลเล็ตทั้งที่จริงๆแล้วหลาย ๆ โครงการงบประมาณเนี่ยถ้าเอาไปทำบางอย่างเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากกว่า นี่ก็คงจะเป็น ธีมหลักที่ทางพรรคก้าวไกลจะอภิปราย
นอกจากนี้นะครับทางผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังนายปกรณ์วุฒิว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาคดีการยื่นร้องยุบพรรคก้าวไกล ตนเนี่ยมองว่าในส่วนของพรรคก้าวไกลคงไม่มีอะไรแล้วก็คงจะโฟกัสกับร่างพรบประชามติส่วนทางพรรคก็มีทีมจับตาในเรื่องดังกล่าวอยู่นะครับซึ่งต้องรอดูว่าทางศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะพิจารณาให้มีการเปิดไต่สวนหรือไม่เชื่อว่าไม่มีอะไรและจะจัดประชุมสภากันตามปกติครับ
ค่ะคราวนี้มาดูทางด้านของวิปรัฐบาลกันบ้างนะคะประธานวิปรัฐบาลก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะส่งรองนายกภูมิธรรมมาชี้แจงงบประมาณแทนนายกรัฐมนตรีที่ตอนนี้ก็ติดโควิดอยู่นะคะซึ่งนายวิสุทธิ์ชัยนรุณค่ะประธานวิปรัฐบาลให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมอภิปรายร่างพรบงบประมาณปี 2568 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 19 ถึง 21 มิถุนายนนี้ บอกว่าตอนนี้เนี่ยพรรครัฐบาลทั้งหมดเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการประชุมวิปรัฐบาลในวันนี้ที่มีขึ้น ก็เป็นการกำหนดวันเวลาในการอภิปรายของแต่ละพรรคและการประสานงานระหว่างวิปรัฐบาลด้วยกัน และรัฐมนตรีมีความพร้อมเพรียงมากที่สุดตลอดจนการเตรียมผู้อภิปรายของพรรคเพื่อไทยก็พร้อมแล้วด้วย มีการเตรียมข้อมูลมาเป็นอย่างดี พร้อมมากที่สุดในการประชุมครั้งนี้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะชี้แจงทุกเรื่องที่เป็นข้อกังขา ก็อยากให้ประชาชนติดตามการถ่ายทอดการประชุมในครั้งนี้ด้วย เพราะว่านี่เป็นเรื่องสำคัญของคนทั้งประเทศค่ะ
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าการชี้แจงของรัฐบาลเนี่ยมีความพร้อมหรือไม่ เพราะว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ป่วยโควิดนะครับ จะสามารถมาชี้แจงได้หรือไม่ ทางนายวิสุทธ์เนี่ยบอกว่ายังมีทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีก็คือนายภูมิธรรมเวชยชัย ก็ชี้แจงแทนได้ไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่านายกเนี่ยออกพื้นที่เยอะไม่ได้พักผ่อน ป่วยเป็นโควิดก็ไม่เป็นไร เมื่อถามว่าฝ่ายค้านจ้องถล่มงบปี 68 เต็มที่เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจัดสรรงบประมาณเอง นายวิสุทธ์กล่าวว่าไม่กังวลในกรณีนี้ เพราะครั้งนี้เนี่ยได้ให้สำนักงบประมาณกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้อง กับงบประมาณทั้งหมดไปชี้แจงกับสสได้รับทราบแล้ว ซึ่งก็มีการเตรียมความพร้อมไว้ดี ให้มีการซักถามตรวจสอบในฝ่ายรัฐบาลแล้วก่อนที่จะมีการอภิปราย เพราะฉะนั้นการพิจารณางบบางครั้ง ฝ่ายรัฐบาลถือว่าได้ข้อมูลเต็มที่ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำแบบนี้เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการชี้แจง แล้วก็ทำความเข้าใจกับประชาชนครับ
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังถามอีกนะคะว่างบที่ฝ่ายค้านเนี่ยจะดูเป็นพิเศษเพ่งเล็งเป็นพิเศษเลยก็คือเรื่อง Digital Wallet รัฐบาลจะมีการเตรียมแผนอย่างไรบ้าง ทางนายวิสุทธ์ก็บอกค่ะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยรัฐมนตรีโดยคณะรัฐมนตรีเองเนี่ยก็เคยชี้แจงไปแล้วหลายครั้งแล้วก็ครั้งนี้ก็มีการเตรียมแม้แต่ในพรรคเพื่อไทยเองก็เตรียมพร้อมไว้แล้วด้วยโดยให้รัฐมนตรีและก็ทีมงานชี้แจงมั่นใจว่าจะสามารถชี้แจงให้ประชาชนรับทราบได้แล้วก็ทราบด้วยว่าขณะนี้เนี่ยก็เป็นปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจคนไม่ค่อยมีเงินในพื้นที่ก็บ่นว่าเศรษฐกิจก็ลำบากถ้าโครงการนี้ออกมาก็เชื่อว่าจะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ช่วยประชาชนได้ด้วยมีเสียงบางช่วงบางตอนของการให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ
คณะรัฐมนตรีเคยชี้แจงหลายครั้ง และครั้งนี้ก็มีการเตรียมนะแม้ในพรรคเพื่อไทยเราก็เตรียมพร้อมรัฐมนตรีก็ไปชี้แจงให้ทีมงานไปชี้แจง และมั่นใจว่าจะชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ เราก็ทราบในขณะนี้ว่าปัญหาเนี่ย คนเนี่ยไม่ค่อยมีตังค์ในพื้นที่เศรษฐกิจก็บ่นกันว่าลำบาก แต่ถ้าดิจิตอลวอลเล็ตออกไปเนี่ยจะช่วยได้หมุนเงินได้กระตุ้นได้ ประชาชนยังรอความหวังนี้จากรัฐบาล ผมมั่นใจว่าความตั้งใจ อย่างแท้จริงของรัฐบาลเนี่ยเชื่อว่าเมื่อเงินไปถึงประชาชนคนละหมื่นบางบ้านอาจได้ 30,000 50,000 70,000 เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะจะกระตุ้นการซื้อขายพ่อค้าแม่ค้าก็รอความหวังนี้ไม่ใช่แต่ประชาชนชาวไร่ชาวนาเท่านั้นทุกคนก็รอความหวังจากตรงนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่าโครงการนี้ออกไปแล้วจะแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจให้ประเทศชาติบ้านเมืองได้ระยะหนึ่ง
ต่อมานะครับปิดท้ายวันนี้ด้วยกรณีของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามตินะครับโดยโฆษกคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติก็ได้แจ้งกับวิปฝ่ายค้านก่อนที่จะ พรุ่งนี้เนี่ยร่างดังกล่าวจะเข้าสู่สภาก็มั่นใจว่าจะผ่านการพิจารณาของสภาเพราะว่าเป็นร่างที่ประกอบจากทุกฝ่ายครับ โดยนายนิกรจำนงโฆษกคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยจะชี้แจงร่างพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติกับฝ่ายค้าน โดยร่างที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาในวันพรุ่งนี้นั้นเป็นร่างของครม.จากการที่คณะกรรมการศึกษาการทำประชามติเสนอไปสรุปว่าอุปสรรคที่น่าจะมีเป็นอย่างมากในพรบประชามติก็คือเสียงเกินกึ่งหนึ่งสองชั้นซึ่งทางกรรมการเสนอครม.ไปว่าพรบฉบับนี้สมควรที่จะต้องมีการแก้ไขก่อนและครม.ก็เห็นชอบทั้งคำถามและจำนวนครั้งจึงมอบให้สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีไปดำเนินการทำร่างโดยเอาร่างที่เสนอครม.และพิจารณาร่างที่มีอยู่ในสภาแล้วมาประกอบครับ
นายนิกรยังกล่าวอีกนะคะว่าทางคณะกรรมการได้เชิญพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคก้าวไกลที่เป็นผู้เสนอร่างเข้ามาพูดคุยหารือกันด้วยโดยได้ข้อสรุปว่าจะนำทั้ง3ร่างมาพิจารณาแล้วก็ดึงข้อดีของแต่ละร่างมารวมกันเท่ากับร่างของครม.นั้นก็คือร่างที่ผสมผสานกันจะเรียกว่าร่างสมานฉันท์ก็ได้จากนั้นก็นำไปฟังเสียงประชาชนจำนวน15วันด้วยกันซึ่งประชาชนเห็นด้วยเป็นส่วนใหญ่นะคะก็เลยส่งให้ครม.เห็นชอบก็พอครม.เห็นชอบแล้วเนี่ยก็มีมติให้ส่งเรื่องไปที่วิปรัฐบาลเรียบร้อยแล้วซึ่งตนก็ได้เข้าชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันวันนี้ก็เลยเป็นคิวของการมาชี้แจงกับทางวิปฝ่ายค้านค่ะ
ซึ่งตัวนายนิกรก็เชื่อว่าร่างดังกล่าวเนี่ยเป็นร่างที่มาจากทุกฝ่ายมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาส่วนภายหลังที่มีร่างของทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพิ่มเข้ามานั้นก็เป็นหลักการที่คล้ายกันซึ่งในวันพรุ่งนี้ทางนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติจะเป็นผู้มาชี้แจงต่อสภาแล้วก็เชื่อว่าจะผ่านสภาโดยใช้เวลาไม่นานนัก แต่เมื่อเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภา ก็ต้องรอสวชุดใหม่ก่อนนายนิกรเนี่ยกล่าวถึงร่างพรบการออกเสียงประชามติว่าหลักการเป็นไปตามร่างของพรรคเพื่อไทยก็คือให้ไปทำประชามติในคราวเดียวกับการเลือกตั้งใหญ่อย่างเช่นการเลือกตั้งสสหรือว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นทั่วประเทศเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของประชาชนในการที่จะออกมาใช้สิทธิ์ด้วยครับ
คราวนี้มาดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่จับตากันอย่างมากเลยนั่นก็คือคำถามในการทำประชามติว่าสรุปแล้วเนี่ยจะถามว่าอะไรนะคะโดยนายนิกรพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าคำถามการทำประชามติตามหลักการที่ครม.มีมติมาก็คือให้ไปแก้กฎหมายการทำประชามติให้เสร็จจากนั้นก็ให้สปน.เชิญกกต.และก็สำนักงบประมาณเข้ามาหารือว่าจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่แล้วก็จะเลือกตั้งเมื่อไหร่เรื่องนี้ก็ให้เป็นไปตามกฎหมายเมื่อถามว่าการยกเว้นการแก้ไขหมวด1และหมวด2จะนำไปสู่ปัญหาความขัดแย้งหรือไม่นายนิกรก็บอกว่าการไม่เว้นมีปัญหามากกว่าการเว้นไว้อาจจะมีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าสามารถอธิบายการทำความเข้าใจกันได้แต่ว่าหากไม่เว้นก็เท่ากับว่าเราไปแก้หมวด1และหมวด2ที่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ซึ่งก็จะมีคลื่นความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ค่ะ
ส่วนกระแสที่ว่าหากไม่เว้นการแก้ไขหมวด1และหมวด2จะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยระดมให้คนไม่มาใช้สิทธิ์เพื่อเป็นการล้มการทำประชามตินั้นทางด้านนายนิกรเนี่ยก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรการทำประชามติครั้งแรกใช้งบประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ล้านบาทหากมีคนออกมาใช้สิทธิ์ไม่เกินกึ่งหนึ่งหรือว่า 26 ล้านคนจะส่งผลให้การทำประชามตินั้นไม่สำเร็จและต่อจากนี้ก็จะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่สามารถทำได้เพราะการทำประชามติไม่มีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ประเด็นอยู่ที่จำนวนของผู้ออกมาใช้สิทธิ์แม้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันจะผ่านการทำประชามติจริงแต่ก็ใช้เพียงเสียงข้างมากเท่านั้นส่วนเรื่องเสียงเกินกึ่งหนึ่งสองชั้นเพิ่งจะเกิดขึ้นทีหลังครับ
ค่ะในวันพรุ่งนี้เองนะคะสามารถติดตามรับฟังรับชมการประชุมทั้งการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่จะเป็นในส่วนของการพิจารณาร่างกฎหมายประชามติก็เริ่มต้นตั้งแต่ 9 โมงเช้าส่วนในด้านของฝั่งวุฒิสภาจะมีการประชุมกันนะคะเริ่ม 9 โมงครึ่งนะคะเป็นการพิจารณาในส่วนของร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจวุฒิสภาด้วยสามารถติดตามรับชมรับฟังกันได้ก็จะถ่ายทอดตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
จนถึงสิ้นสุดการประชุมเลยค่ะ
ก็พรุ่งนี้เนี่ยนอกเหนือจากความเคลื่อนไหวทางฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ยังมีที่ศาลรัฐธรรมนูญให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็คุณผู้ฟังก็แยกโสตประสาทกันเอานะครับเพราะว่ามีหลายประเด็นเหลือเกินคุณทัดดาวครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าตอนนี้น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคอการเมืองนะที่จะได้ติดตามการเมืองอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งศาลฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ในส่วนของความเคลื่อนไหวของทางรัฐบาลด้วยค่ะ
ครับ ครับและทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้ครับกลับมาติดตามความเคลื่อนไหว ข้อมูลข่าวสารนะครับกับพวกเรา2คนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ